กระบวนทัศน์เดิมเนี่ยผมมองว่า ถ้ารัฐบาลใหม่ ยังยึดติดแบบเดิมก็คือต้องใช้การปราบปรามแล้วก็พยายามปรับวิธีคิดพยายามที่จะสร้างแรงจูงใจให้กับคนที่เป็นสมาชิกกองกำลัง หรือเป็นกระบวนการ บี เอ็น เนี่ย ให้ ใช้สันติวิธีนะครับอย่าไป ใช้ความรุนแรงอย่าไปใช้การสนับสนุนโดยที่ ก้าวข้ามไม่ยอมรับความจริงในสถานะของความเป็นองค์กรลับที่มีตัวตนอยู่จริงๆนะครับซึ่ง นายใหญ่ในภาษาของอาจารย์หลวงปุ๊บเนี่ย ท่านทักษิณชินวัตรเนี่ยก็เคย ไปพบปะพูดคุยนะครับกับบรรดาแกนนำทุกกลุ่มทุกกระบวนการในมาเลเซียแล้วซึ่งการ ไปพบปะพูดคุยของท่านทักษิณนายใหญ่ของพรรคเพื่อไทยณเวลานั้นปีห้าหกเนี่ย หรือปีห้าห้าเนี่ยเป็นการพิสูจน์อย่างหนึ่งว่า ความเป็นองค์กรลับของ บี เอ็น เนี่ยมีอยู่จริงนะครับมีอยู่จริง ฉะนั้น ผมมองว่า ถ้า เรายอมรับนะครับ ว่าเหตุปัจจัยสำคัญเนี่ยคือ บี เอ็น เป็นองค์กรลับคือสาเหตุของปัญหาเนี่ยแนวทางการแก้ปัญหาก็ง่ายๆ ก็คือ เข้าเข้าหา เข้าหาให้ ไปถึงตัวกระบวนการนะครับคือคือเขาเขาอยู่ที่ไหนนะครับกระบวนการพิสูจน์ทราบเนี่ยก็ก็ก็ไม่ไม่คงไม่ไม่ยากลำบากไม่ไม่ไม่เหนือความ มีศักยภาพของรัฐไทยอยู่แล้ว นะครับก็คือสมมุติว่า บี เอ็น นะครับ อยู่ใต้ดิน นะครับหรือว่าอยู่ใต้บาดาล แกนนำผู้นำโดยตรงเนี่ยอยู่อยู่ใต้บาดาลนะครับการที่อยู่ดีๆคนที่อยู่ใต้บาดาลมานาน สิบ ยี่สิบ สามสิบปีคุณต้องการพูดคุยคุณต้องการทำความเข้าใจนะครับคุณให้เขา ว่ายน้ำขึ้นมาอยู่บนบกมาคุยกับคุณ เป็นไปไม่ได้เพราะว่าเขาจะไม่มีความรู้สึกเชื่อมั่นในความปลอดภัยว่า โผล่มาจากใต้บาดาลแล้วเนี่ยเขาจะมีความปลอดภัยนะครับเพราะว่าที่ผ่านผ่านมาก็เคยมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เมื่อโผล่ขึ้นมาปุ๊บเขาก็ถูกคุกคามเขาก็ถูกบังคับบังคับใช้กฎหมายเขาก็ถูกวิสามัญฆาตกรรมอะไรอย่างเงี้ย นะครับคือในกระบวนทัศน์ใหม่ที่ผมจะเสนอกับรัฐบาลใหม่เนี่ย คุณต้องเข้าใจสภาพของความเป็นองค์กรลับนะครับเขา ไม่เชื่อมั่นจากการปราบปรามของคุณมานานนะครับมานานเกือบครึ่งศตวรรษเนี่ยหกสิบกว่าปีเนี่ย แล้วอยู่ดีๆคุณจะใช้สันติวิธีเนี่ยโดยที่คุณเรียกร้องให้เขาเป็นคนเข้ามาหาคุณเนี่ยเป็นไปไม่ได้ยากเป็นไปได้ยากมากคุณจะต้องไปหาเขาคุณจะต้องมีวิธีการลงไปใต้บาดาลนะครับ แน่นอนอยู่แล้วต้องใช้เครื่องช่วยหายใจซึ่งออกซิเจนเนี่ยคุณก็ต้องหาเครื่อง ออกซิเจนช่วยหายใจลงไปใต้บาดาลแล้วก็ไปแบบให้เกียรติเขา ว่าเราจะใช้สันติวิธีเราจะมาพูดคุยกันนะครับว่าทำไมถึง ต้องมีการฆ่ากันทำไมเพราะว่าแรกเริ่มเนี่ยการเรียกร้อง สิทธิ ในการใช้ชีวิตให้สอดคล้องความเป็นอัตลักษณ์เนี่ยก็ไม่ได้ใช้ความแรงแต่แรกนะครับถ้าเรานับ เหตุการณ์ช่วงฮาจีสุหลงเนี่ยที่สุหลงก็ไม่ได้ใช้ไม่ได้มีกองกำลังอาวุธด้วยซ้ำ นะครับก็ใช้สันติวิธีเพราะว่าเขามั่นใจในความเป็นประชาธิปไตยณเวลานั้นแต่ เขาอาจจะ ไม่มีฝ่ายประเมินนะครับที่จะมอง สถานการณ์การเมืองไทยณเวลานั้น ขาดว่ามีการเปลี่ยนแปลงมีฝ่ายทหารเนี่ยจะมายึดอำนาจท่านไปดีนะครับ นี่คือผมมองว่า ถ้า รัฐบาลใหม่เนี่ย ถอดบทเรียนจากกระบวนทัศน์ เดิมกระบวนทัศน์ที่ แก้ปัญหาใน ใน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 ชุดความคิดแบบเดิมๆเนี่ยคือชัดเจนแล้วว่า รัฐบาลประยุทธ์ที่ผ่านมา แปดเก้า ปีก็พิสูจน์แล้วว่าไม่สำเร็จนะครับเพราะว่า ไปมุ่งเน้นที่แก้ปัญหาที่ตัวเงื่อนไข ตัวเงื่อนไขของปัญหาเงื่อนไขของของปัญหาคืออะไรเงื่อนไขของปัญหาคือคือคือสถานการณ์ความแรงนะครับ ความแรงถ้ามีการสื่อสารพยายามสื่อสารองค์กรลับก็จะใช้วิธีการเชิงสัญลักษณ์ใช้ ระเบิดมีข้อความมีอะไรจะถ้าช่วงที่เปลี่ยนรัฐบาล จะเปลี่ยนข้อกฎหมายอะไรต่างๆจะต่ออายุพรกอะไร ทางฝ่ายขบวนการก็จะสื่อสารผ่านเชิงสัญลักษณ์นะครับอันนี้คือเป็นเป็น ธรรมชาติของความเป็นองค์กรลับอยู่แล้วนะครับก็คือถ้า ไม่ สามารถจะเปลี่ยนกระบวนทัศน์ใหม่เนี่ยผมฟันธงได้เลยว่าเหตุการณ์สถานการณ์ภาคใต้ก็จะยืดเยื้อก็จะมี สภาพของสถานการณ์เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่า ฝ่าย ฝ่าย บี อาร์ เอ็น หรือฝ่ายขบวนการเนี่ยเขามีทางเลือกที่ตัวเองเหลืออยู่เนี่ยถ้าไม่มีสันติวิธีไม่มีการยอมรับจากฝ่ายไทยเนี่ยที่เหลืออยู่ที่เขาพอจะมี ทางเลือกก็คือการใช้ความแรงการใช้ความแรงสร้างสถานการณ์นะครับขึ้นมาเพื่อ ยกระดับตัวเองนะครับ เงื่อนไข ที่เกิดความแรงที่ที่รัฐแก้ปัญหาเนี่ยเหมือน วัวหายก็มาล้อมคอก นะครับคือมันมันไม่สามารถแก้ปัญหาที่ตรงตรงจุดได้เหมือนช่วง ช่วงที่จะมีรัฐบาลใหม่เราก็จะเห็นภาพชัดเจนว่า มีความเข้มข้นความหนักหน่วงการบริเพื่อจะสื่อสารกับรัฐนะครับ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีการยิงตำรวจที่ยะรัง ใช่ไหมฮะอันนี้ก็เป็นการสื่อสื่อสารอย่างหนึ่งแต่ว่าเหตุปัจจัยที่ทำให้เกิดเงื่อนไข คือฝ่ายรัฐจะต้อง หา ให้เจอแล้วก็ยอมรับว่าเหตุปัจจัยทำให้เกิดเงื่อนไขนั้นคือองค์กรลับ บี อาร์ เอ็น นะครับ แล้วก็ ยอมยอมรับความจริงข้อนี้แล้วก็บรรจุให้อยู่ในวาระนโยบายนะครับ คือเท่าที่ผมศึกษามาเนี่ยสมชเองก็ยังไม่ระบุชัดเจนว่า บี เอ็น เนี่ยคือเหตุปัจจัยที่จะต้องแก้ปัญหาแต่สมชก็จะแก้ตรงเงื่อนไขภาวะวิสัยสร้างบรรยากาศส่งเสริมให้มี มี มีแรงจูงใจในการที่จะมาใช้สันติวิธีมากกว่าใช้ความแรงอะไรประมาณนี้คือไม่ได้ไปมุ่งเน้นที่จะทำยังไงให้เข้าถึง บี เอ็น แล้วก็เกิดกระบวนการพูดคุยโดยเริ่มนับหนึ่งจากการ ระบุคู่ขัดแย้งให้ชัดเจนนะครับ